สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงให้ความสนพระทัยด้านกีฬาขี่ม้ามาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์โดยทรงได้รับแรงบันดาลพระทัยจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา หลังจากทรงสำเร็จการศึกษาด้านแฟชั่นจากสาธารณรัฐฝรั่งเศสและเสด็จกลับประเทศไทยได้ส่งม้าณกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ทรงมุ่งมั่นฝึกซ้อมอย่างจริงจังและทรงเข้าร่วมการแข่งขันขี่ม้ารายการ Thailand Championship Kings Cup สองพันสิบสอง ณ สนามไทยโปโลแอนด์อีเควสเทรียนคลับพัทยาจังหวัดชลบุรีส่งคว้าแชมป์ขี่ม้าจูเนียร์ฟรีสไตล์โอเพ่นประเภทศิลปะบังคับม้าหรือเดรสซาร์ พร้อมกันนี้ทรงเข้าร่วมการแข่งขันประเภททีมกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางหรือโชว์จัมปิ้งร่วมกับทีมของชมรมขี่ม้าหน่วยม้าทรงประจำพระองค์โดยทรงได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่สอง ต่อมาทรงเข้ารับการศึกษาเพิ่มเติมด้านศิลปะบังคับม้าณสาธารณรัฐฝรั่งเศสเป็นประจำทุกปีเพื่อพัฒนาวงการขี่ม้าของไทยหน่วยม้าทรงประจำพระองค์และชมรมขี่ม้าในประเทศไทยให้ทัดเทียมกับนานาประเทศ รวมทั้งเพื่อให้กำลังพลได้รับความรู้และประสบการณ์ในเรื่องเทคนิคขี่ม้าเพิ่มมากขึ้นโดยทรงเข้ารับการศึกษาหลักสูตรครูขี่ม้านานาชาติณโรงเรียนเลอกอดองนัวเมืองโซมูซึ่งเป็นโรงเรียนสอนการขี่ม้าที่เก่าแก่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า ทรงเข้ารับการศึกษาระดับมีเดียมถึงระดับปรีเซนต์จอร์จณโรงเรียนขี่ม้าโซมูเดสซาร์และทรงเข้ารับการศึกษาระดับปรีเซนต์จอร์จถึงระดับอินเตอร์มีเดียตวันณศูนย์ฝึกขี่ม้ากับนายชองฟิลิปซียาร์ดณเมืองมอรินยีซองปินยีซึ่งทรงศึกษาทั้งการเป็นครูฝึกสอนขี่ม้าทรงเป็นนักกีฬาขี่ม้าประเภทศิลปะบังคับม้าและกระโดดข้ามเครื่องกีดขวางรวมทั้งทรงเรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการเกี่ยวกับม้าโดยทรงเป็นคนไทยคนแรกที่จบ